เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขแรกนะคะ จะเป็นตัวเลขสามหลักด้านหน้าค่ะ จะเป็น หนึ่งเก้าห้า นะคะ คือความกว้างของหน้ายางค่ะ ซึ่งหน่วยจะเป็นมิลลิเมตรนะคะ โดยเราจะวัดจากฝั่งซ้ายนะคะ ไปฝั่งขวาค่ะ
พี่ดาก็ชื่อชื่อของพี่ดาก็คือชื่อรัตดานะคะ
ครับ
บุญมาชื่อก็คือบุญมานี่ก็มาจากตรงนี้แหละ
เอา ชื่อแมนมากเลย
<laughs> บุญมา
โชว์วัตถุดิบกันนิดนึงนี่ของสดมาก
อืม นี่คือปลาสดเลยใช่ไหม
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึกค่ะ อ๋อปลาหมึก
ใช่
ปลาหมึก
อ่าเมนูต่อไปค่ะ
ค่ะเมนูต่อไปนะคะ เป็นปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะมาเสิร์ฟพร้อมกับ
ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชีพจรลงยางครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราเดินทางมาถึง อี พี ที่สองแล้วครับคุณผู้ชม แล้ววันนี้นะฮะอยู่กับพวกเราทั้งสามคนเหมือนเช่นเคยครับ ผมโอแลนด์มงคลชัยครับ
เจนจ๋า-เจนจิราค่ะ
ค่ะ และหนูหลินนฤมลค่ะ
ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งช่อง YouTube Channel ของเราช่อง Roadx Thailand ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรายการนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ หรือสาระดีๆ ที่เรานำมาฝากกันในทุกสัปดาห์ค่ะ
ค่ะและสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่สองแล้วค่ะ รายการของเรานะคะยังนำสาระดีๆนะคะ และเรื่องราวดีๆมาให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมอย่างเช่นเคยค่ะ อย่าลืมติดตามชมจนจบรายการด้วยนะคะ
ค่ะแล้วในช่วงแรกของเจนจ๋านะคะ เป็นช่วงคุยเฟื่องเรื่องยาง ซึ่งวันนี้เจนจ๋าจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับตัวเลขบนแก้มยาง เดี๋ยวเราเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
และสำหรับช่วงนั่งยางคุยนะคุณผู้ชมวันนี้โอแลนจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับร้านบุญมาแม็กยางครับต้องบอกว่าร้านนี้เจ๋งจริงตัวจริงของ Roadx เลยนะครับผมไปดูว่าสถานการณ์ที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ของโควิด สิบเก้า นะครับแต่ร้านนี้นะครับทำให้คุณลูกค้าเนี่ยประทับใจและกลับมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องเลยครับ
ค่ะและสำหรับช่วงที่สามนะคะ ช่วงชีพจรเช็คอินค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเสพบรรยากาศสวนมะพร้าวนะคะแล้วก็มีน้ำใสๆด้วยนะคะ
อือหือ ว้าว
ซึ่งบรรยากาศเนี่ยชวนให้ดูแบบสดชื่นมากๆเลยค่ะบรรยากาศดีอาหารก็อร่อยนะคะ
อืม
กับร้านยียวนกินสวนไอดินค่ะ
ว้าว
ว้าว
อยู่ในจังหวัดนครปฐมของเรานั่นเองค่ะ
โอเค
นี่แหละครับคุณผู้ชมคือสาระและความบันเทิงนะฮะที่เราทั้งสามคนอาสาพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยววันนี้นะครับผมพร้อมจะเดินทางกับเราหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ช่วงคุยเฟื่องเรื่องยาง
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กันในช่วงคุยเฟื่องเรื่องยางกับเจนจ๋านะคะวันนี้เจนจ๋าจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับตัวเลขบนแก้มยางค่ะในแบบฉบับกระชับและเข้าใจง่ายค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขแรกนะคะ จะเป็นตัวเลขสามหลักด้านหน้าค่ะ จะเป็น หนึ่งเก้าห้า นะคะ คือความกว้างของหน้ายางค่ะ ซึ่งหน่วยจะเป็นมิลลิเมตรนะคะ โดยเราจะวัดจากฝั่งซ้ายนะคะ ไปฝั่งขวาค่ะ จากซ้ายไปขวาค่ะ ค่ะ และถัดมานะคะ จะเป็นตัวเลขชุดที่สองนะคะ ก็คือ ห้าสิบห้า จะบ่งบอกถึงความสูงของแก้มยางค่ะ จะเริ่มต้นที่ สี่สิบห้า ห้าสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า และ แปดสิบห้า ค่ะ หลังจากที่ลูกค้านะคะ มี มีการใส่วงล้อกระทะหรือล้อแม็กนะคะ จะวัดระดับความสูงจากพื้น จากพื้นวงล้อนะคะ ขึ้นไปค่ะ จากพื้นวงล้อขึ้นไปนะคะ และถัดมาจะเป็นตัว อาร์ นะคะ ตัว อาร์ จะหมายถึงโครงสร้างของยางเรเดียนค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของยางเรเดียนนะคะ จะมีความทนทานและประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ และถัดมานะคะ เป็นตัวเลขสองตัวท้ายนะคะ คือ สิบห้า จะบ่งบอกถึงเส้นผ่าศูนย์กลางค่ะ จะมีหน่วยเป็นนิ้วนะคะ และเวลาที่เราไปเปลี่ยนยางใหม่นะคะ หรือในกรณีที่ทุกคนจะเปลี่ยนวงล้อกระทะเป็นล้อแม็กนะคะ เพื่อความสวยงาม โดยจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ขอบ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบสอง ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวเลขชุดที่สี่ค่ะ จะมีตัวเลขและตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ แปดสิบห้า วี โดยตัวเลขด้านหน้านะคะ จะบ่งบอกถึงอัตราการรับน้ำหนักสูงสุดนะคะ ข้อมูลตัวนี้นะคะ จะมีข้อมูลในการเทียบตารางนะคะ ลูกค้าสามารถไปเสิร์ชหาข้อมูลใน Google ได้อ่าตรงนี้ แปดสิบห้า นะคะ สามารถรับน้ำหนักได้อยู่ที่ ห้าร้อยสิบห้า กิโลกรัมต่อเส้นค่ะและต่อมานะคะ เป็นตัวอักษรนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ V จะบ่งบอกถึงอัตราความเร็วสูงสุดนะคะ เมื่อเรานำไปเทียบในตาราง ความเร็วจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะ ค่ะ และตัวเลขชุดสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวเลขที่ระบุวันผลิตของยางเส้นนี้ค่ะ โดยตัวเลขคู่หน้านะคะ จะเป็นสัปดาห์ที่ผลิตค่ะ และในหนึ่งปีนะคะ จะมี ห้าสิบสอง สัปดาห์ด้วยกันค่ะ และเลขคู่หลังนะคะ จะเป็นปีที่ผลิตค่ะและยางเส้นนี้นะคะ ผลิตเมื่อสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ที่เจนจ๋านำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ให้แก่คนที่ใช้รถในปัจจุบัน หรือว่าใช้รถในชีวิตประจำวันค่ะ และเจนจ๋าขอส่งต่อในช่วงต่อไป คือช่วงนั่งยางคุยกับพี่โอแลนด์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้พี่โอแลนด์จะนำความสนุกอะไรมาให้เรารับชมค่ะ
ช่วงนั่งยางคุย ช่วงนี้สนับสนุนโดย ยางรถยนต์ Roadx ยางคุณภาพระดับสากล หนึบทุกสภาพถนน คุณผู้ชมครับช่วงนั่งยางคุยวันนี้นะฮะโอแลนด์พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ร้านบุญมาแม็กยางครับผมซึ่งที่นี่นะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทเอติมาไทยภายใต้แบรนด์ Roadx และ Spartan ด้วยครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันว่าร้านนี้จุดเริ่มต้นของธุรกิจเขาเป็นอย่างไรพร้อมแล้วไปกันเลย คุณผู้ชมครับตอนนี้โอแลนด์อยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วนะครับผมวันนี้เราได้รับเกียรติกับเจ้าของร้านบุญมาแม็กยางครับผมวันนี้ขอต้อนรับพี่ดาผู้หญิงเก่งของเราครับ สวัสดีครับพี่ดา
สวัสดีค่ะ
พี่ดาครับผมวันนี้แนะนำตัวให้เรารู้จักสักนิดหนึ่งได้ไหมครับผมพี่ดาเป็นใครอย่างไร
เอ่อพี่ดาก็ชื่อชื่อของพี่ดาก็คือชื่อรัตดานะคะ
ครับ
บุญมาชื่อก็คือบุญมานี่ก็มาจากตรงนี้แหละ
เอาชื่อแมนมากเลย
<laughs> บุญมา มันเป็นนามสกุลนะคะนามสกุลอ่าก็คือเอามาตั้งเป็นชื่อร้านนะคะ
อ๋อ อ๋อตอนแรกโอแลนมาเนี่ยก็คุยกับทีมงานว่าเอ๊ะเจ้าของร้านบุญมานี่ต้องเป็นผู้ชายหุ่นกำยำแน่ๆพอมาถึงกลายเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งคนนี้
ค่ะ อืม
นะฮะพี่ดาครับอยากให้พี่ดาเล่าจุดเริ่มต้นของธุรกิจนี้ให้เราฟังหน่อยว่าจุดเริ่มต้นมาอย่างไรจนกลายมาเป็นร้านบุญมาแม็กยางที่มีคุณลูกค้าเยอะขนาดนี้ครับ
จุดเริ่มต้นเลยจุดจุดเริ่มต้นของพี่ดาคือโดนบังคับ <laughs> คือคือแฟนพี่ดาเป็นคนเอ่อเขาอยู่ในวงการนี้มาก่อนอยู่ในวงการล้อแม็กมาก่อนค่ะ
<laughs> ครับ อืม
แล้วทีเนี้ยพี่ดาจริงๆอ่ะอาชีพของพี่ดาก็คือเป็นพวกตัดเย็บอะไรพวกนี้พี่ดาจะอยู่ใช่อยู่คนละแนวเลยพี่จะเป็นชอบแนวตัดเย็บเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ค่ะแต่ก่อนพี่จะทำแนวนี้
อุ้ยคนละแนวกันเลยเหรอพี่ ครับ
ก็มาช่วงโควิดช่วงโควิดที่ที่ที่ระบาดหนักๆคือน่าจะสองปีที่แล้วประมาณนี้แหละก็คือตัวเนี้ยมันกระทบกระทบกับพี่ดามากเลยแฟนก็เลยบอกว่าหันมาหันมาช่วยหน่อยหันมาจับทางนี้หน่อย
อ่า ครับ ครับ อืม
ก็เลยอืม ลองก็ลอง
ครับ
อืม
อ๋อนี่คือจุดเริ่มต้นใช่ไหม
จุดเริ่มต้นเพราะว่าเขาเขาคือพี่ดาไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเพราะว่าข้อมูลอะไรเขาจัดมาให้พี่ดาหมดแล้วไงก็คือ
ครับ ครับผม
มี back อะพูดง่ายๆว่ามี back <laughs> ใช่ก็คือก็คือเขา
ก็เรียกว่าทางพี่ผู้ชายเป็นคน support ข้อมูลต่างๆให้อ่า
สอนให้เรียนรู้อะไรทุกอย่างมันก็เลยเร็วก็เลยเป็นเร็วเป็นง่าย
ครับ ครับผม นะฮะถามพี่ดานิดนึงปกติแล้วคนขับรถมีทุกเพศทุกวัยแต่เฉพาะคุณสาวๆคุณผู้หญิงเนี่ยเวลาที่เขาจะเปลี่ยนยางเนาะเขาก็จะไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่นัก่
ใช มีปัญหาเยอะ
อยากให้พี่ดาแนะนำเทคนิคในการเลือกยางการเปลี่ยนยางกับเขาสักนิดนึงฮะ
แรกๆเลยถามว่าเรื่องคุณภาพคุณภาพยางพี่ดาไม่อยากจะพูดถึงเพราะว่า
ครับ
มันไม่ได้เกินกันเยอะเลยแต่ที่จะแนะนำในช่วงโควิดคือเรื่องราคา
ครับ
เรื่องราคานี่เหมาะกับยุคนี้มากเพราะว่า ยางที่ราคาเบาๆแล้วคุณภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงนี่ก็คือ พี่ดาก็จะแนะนำตัวนี้ไป
ครับ
Roadx เพราะว่าเบาที่สุดในในตอนนี้แล้วแหละที่พี่ดาขายนะใช่แล้วเรื่องคุณภาพพี่ดาไม่เคยโดนไม่เคยโดน
ครับเรื่องของราคาใช่ไหมพี่ครับผม
complain พี่ดาก็เลยสบายใจที่จะขายตรงนี้แล้วเวลาคุณผู้หญิงที่มาจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่ดาก็จะบอกว่าลองใช้มีปัญหาอะไรแวะมาหาพี่ดาพี่ดาจะรับผิดชอบให้
ครับ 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 อ๋อ
ถ้าถ้าพี่ดาแนะนำไปถ้ามันไม่ดีอะไรยังไงแวะมาหาพี่ดาพี่ดาจะแก้ไขแล้วก็รับผิดชอบให้ค่ะ
ครับผม คุณผู้ชมครับเห็นไหมครับว่ามาที่เนี่ยครบเครื่องหมดเลย one stop service เนาะนอกจากสินค้าที่ดีแล้วมีบริการที่ดีด้วยและที่สำคัญใส่ใจบริการหลังการขายเรียกว่าครบเครื่องมากๆเลยเนาะ
ใช่ ใช่เน้นเน้นบริการแบบจุกๆเลยค่ะ
ใช่ ต้องบอกว่า location ที่เนี่ยไม่ได้อยู่ติดถนนที่แบบว่าถนนเส้นหลักเนาะแต่ว่าอยู่ถนนเส้นในแต่ว่าลูกค้ามาตลอดเลยคุณผู้ชมอันเนี้ยวันนี้พอได้ฟังคำยืนยันจากพี่ดาเจ้าของร้านแล้วเนี่ยไม่แปลกใจเลยนะฮะว่าทำไมเอาลูกค้าอยู่นะครับผมก็คือร้านบุญมาแม็กยาง
โอ้โห ไม่ไม่ ลูกค้าขับมาจากสุพรรณราชบุรีขับมามีแต่มาไกลๆด้วยนะ
อืม ครับครับท้ายนี้นะฮะอยากให้พี่ดาแนะนำช่องทางการติดต่อของร้านบุญมาแม็กยางมีช่องทางไหนบ้างแล้วก็เวลาเปิดปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
อ๋อช่องทางการติดต่อนะคะเอ่อ Facebook นะคะพิมพ์ชื่อบุญมาแม็กยางได้เลยมีทั้งเพจแล้วก็ Facebook นะคะแล้วก็ ไลน์ นะคะ add ไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง ศูนย์ สี่ แปด หก สี่ และเบอร์นี้ก็โทรหาพี่ดาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะ
ครับแล้วก็เวลาร้านเปิดปิดกี่โมงมีวันหยุดไหมครับพี่
เวลาทำการร้านไม่มีวันหยุดร้านบุญมาไม่มีวันหยุดเลยบริการทุกวันนะคะ
อ๋ออ๋อ <laughs> รับเงินทุกวัน
ถ้าเกิด <laughs> รับเงินทุกวันก็คือแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ
<laughs> เออ ครับครับผมนี่แหละคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะโอแลนและในในช่วงของเอ่อนั่งยางคุยนะครับผมเราได้มาทำความรู้จักร้านบุญมาแม็กยางแล้วก็ได้มาทำความรู้จักพี่ดาผู้หญิงเก่งและผู้หญิงแกร่งคนนี้นะฮะเธอเล่าให้เราฟังแล้วนะครับและวันนี้เรียกว่าคุณผู้ชมน่าจะเรียกว่ารู้จักมากขึ้นแล้วก็อยากจะมาใช้บริการที่นี่ด้วยนะครับผมวันนี้ทางรายการขอบคุณพี่ดามากๆแล้วก็เดี๋ยวทางรายการของเรามีของที่ระลึกมอบให้พี่ดาด้วยนะครับผม
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณพี่ดาก่อนเลยนะครับขอบพระคุณครับพี่ดา
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับ ช่วงชีพจรเช็คอิน ช่วงนี้สนับสนุนโดย ยางรถยนต์สปาร์ตัน ยางไลซิ่ง นักขับตัวจริงการันตี
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสามคนพี่โอแลนด์น้องเจนและหนูลินนะคะ จะพาท่านผู้ชมเรามารับประทานอาหารกลางวันกันค่ะ กับร้านที่มีชื่อว่า
ยี่ยวนกลิ่นสวนไอดินครับพาคุณผู้ชมมาชมอาหารแบบบรรยากาศแบบร่องสวนแล้วก็สวนมะพร้าวนะครับผมและน้ำสีฟ้าๆบรรยากาศแบบสดชื่นมากๆเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ เราไปติดตามกันเลย
ยียวนกลิ่นสวนไอดิน ร้านอาหารท่ามกลางธรรมชาติ ตั้งอยู่ในอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนี่เองครับ เป็นร้านอาหารที่เปิดอยู่ในบรรยากาศของร่องสวนมะพร้าวและน้ำสีฟ้า มีซุ้มนั่งเป็นหลังเรียงรายไปตามร่องน้ำในสวน และที่นั่งแบบห้อยขาแบบชิลๆครับ บรรยากาศในร้านตกแต่งแบบบ้านๆ ตามสไตล์บ้านสวน โดยเน้นขายอาหารหลากหลายประเภท ทั้งอาหารไทย อาหารอีสาน และอาหารทะเลครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้พวกเราทั้งสามคนก็นั่งอยู่ในร้านอาหารแล้วนะครับผม แล้วก็อาหารเมนูบนโต๊ะเนี่ยก็เป็น signature ของทางร้านที่ทางร้านแนะนำเลยนะครับผม วันนี้มีอะไรบ้างครับน้องเจนจ๋า
ค่ะเดี๋ยวเริ่มเมนูแรกที่ของเจนจ๋าเลยนะคะจะเป็นต้มยำค่ะต้มยำรวมน้ำใสนะคะเดี๋ยวโชว์วัตถุดิบกันนิดนึงนี่
อืม นี่คือปลา
อืม
ของสดมาก
สดเลยใช่ไหม
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึกค่ะ อ๋อปลาหมึก
เอาปลาหมึก <laughs>
<laughs> ใช่ อ่าเมนูต่อไปค่ะ
ค่ะเมนูต่อไปนะคะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะมาเสิร์ฟพร้อมกับน้ำราดนะคะดูแบบว่าอืมน่ากินมากเลยค่ะแล้วปลาตัวใหญ่ด้วยนะ
ครับ อืมมันดูเป็นน้ำ มันดูเป็นเปรี้ยวๆเนาะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆใช่ไหม
ใช่ค่ะนะใช่ค่ะ
จี๊ดจ๊าดนะครับผม อ่ะ อะไรต่อ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเมนูต่อไปก็คือผักรวมซึ่งน่าทานมากคือผักเขาสดมากนะคะมีแครอทนะคะข้าวโพดห่อข้าวโพดอ่อนค่ะแล้วก็อันนี้อะไรพี่โอเห็ดใช่ไหมคะ
ครับ อ่าเป็นเห็ดครับผม สำหรับใครที่เป็นสุขสายสุขภาพนะคุณผู้ชม เมนูนี้ต้องสั่งเลยนะครับผม เพราะว่ามันจะรวมผักรวมมิตรชนิดต่างๆเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกเมนูนะ ต้องแนะนำเลยนี่บอกสำหรับใครที่ชอบรสชาติแบบแซ่บๆจี๊ดๆนี่คือส้มตำไทยใส่ไข่เค็มครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าอร่อยมากๆ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่คือไข่นะฮะ
อุ๊ย
<laughs> ไข่ของจริง
พร้อมไข่ค่ะ
นะฮะ นี่คือไข่นะ ความไข่นะฮะ
<chuckles>
อืม
อ่ะ เดี๋ยวเราจะชิม เราจะกินให้คุณผู้ชมดูแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปเชิญบนโต๊ะอาหารเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเริ่มเมนูแรกของเจนเลยนะคะเดี๋ยวเจนจะมาชิมต้มยำค่ะนี่นะคะขออนุญาตนะคะ หืมหอมมากเตะจมูกมาก
เตะจมูกเลย ปลามีชีวิตอยู่
ใช่ <laughs>
<laughs>
อุ๊ย
พอโดนปลาเตะ
นี่นะคะอืม
อืม เปรี้ยวปาก
เป็นไงคะรสชาติ
คือปลาหมึกกับปลาเขาคือสดมากค่ะแล้วก็กลิ่นของต้มยำอะเตะจมูกมากเครื่องต้มยำเขาแบบหอมมากรสรสชาติก็คือจี๊ดจ๊าดแนะนำค่ะเมนูนี้ดี
เข้ากับบรรยากาศสวนๆไหม
ใช่ค่ะ
เนาะ โอ้สุดยอดเลย
อืมใช่ค่ะ
ต่อไป
เอาเมนูอะไรดี
ค่ะต่อไปนะคะเป็นเมนูปลากระพงค่ะเรามาดูกันนะคะว่าอืมทอดกรอบมากกรอบเลยกรุบกรุบ <chuckles>
ปลากระพง กรอบอ่ะจิ้มลงไปดังแกรบเลยคุณผู้ชม อ่า
ปกติร้านอื่นนะคะจะไม่ไม่ไม่กรอบขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ครับ แสดงว่านี่คือปลาจริง
อ่าใช่แล้วก็สดด้วย
นะฮะ
จริงค่ะ
นี่ค่ะ
อ่า
อ่าเราก็ต้องกินคู่กับน้ำซอสของเขานะคะ
อือหือ
อืมเครื่องเคียงเขาแบบเต็มเต็มมาก
มาลองมาดู
แน่นมาก
มีพริกเนาะ
ใช
มีเครื่องเคียงต่างๆ
่ อ่า
ก็จะมีมะม่วงแล้วก็ถั่ว
อ่ามีมะม่วงมีถั่วนะคะใช่ค่ะ
ค่ะ หอมมากอะน้ำ
กลิ่นลอยมาแล้วเนาะ
เตะจมูกเหมือนกันนะฮะ ก็โดนไปแล้วหนึ่งเป้งนะเมื่อกี้
อ่า <chuckles> อืม
เป็นไง
รสชาติเข้ากันมากเลยค่ะกับปลาที่กรอบๆเมนูนี้ก็ผ่านค่ะ
ผ่านใช่ไหมเอาคุณผู้ชมมารีวิวสายสุขภาพกันดีกว่านะสำหรับวันนี้เนี่ยที่โอแลนขายไว้เมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นผัดผักรวมมิตรนะครับผมผมเป็นคนชอบกินเห็ดมากๆเลยคุณผู้ชมนี่นะฮะเห็ดเห็ดจริงๆครับ
เผ็ดจริงใช่
<laughs> ขออนุญาตชิมเห็ดที่นี่ก่อน
เป็นไงคะ
กรุบกรอบ
อืม
ถือว่าสดใหม่นะครับผมเพราะว่าเขาบอกว่าเห็ดถ้าไม่สดนะคุณมันจะเปรี้ยว
อืม
อ๋อ
อืมมันจะมีรสชาติเปรี้ยวแฝงอยู่แต่ว่าอันนี้โอเคผ่านครับ เรียกว่าสายสุขภาพต้องชิม
ต้อง ต้องสั่งใช่ไหม?
อ่ะ ต้องบอกเลยเมนูนี้ฮะขออนุญาตโชว์นิดนึงนี่แซ่บครับคุณดูนะคุณดูนะไข่คือไข่จริงๆเลยนะแล้วก็มะนาวคือมะนาวจริงๆนะอ่ะแล้วใครเอาของปลอมมาขายกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะชิมกันเพราะว่าตรงนี้ต้องเป็นไฮไลท์เพราะทุกครั้งที่โอแลนมาทานที่นี่นะฮะก็จะสั่งตัวนี้ทานเลยครับก็คือตำไทยใส่ไข่เค็มนั่นเองครับคุณผู้ชมครับดูนะ
ไข่เค็มนั่นเอง น่าทานมาก
น่าทานมากๆครับ
อืม
อ
กรอบมากอะ เสียืง
ม ทั้งสองทั้งสองสาวคุณต้องทานเมนูนี้
อืม
มันจี๊ดมากมันเหมาะกับว่าช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะสำหรับคุณ ต้องการอะไรที่มันสดชื่นแซ่บๆตัวนี้ตอบโจทย์ครับ
ใช่แซ่บ ๆ
คุณผู้ชมล่ะน้ำลายสอแล้วใช่ไหมล่ะอยากทานกับพวกเราหรือยังครับถ้าอยากทานแล้วเชิญบนโต๊ะอาหารเลยครับไปเลย
หากใครกำลังมองหาร้านอาหารอร่อยในบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ร้านยียวนกลิ่นสวนไอดิน เป็นอีกหนึ่งร้านแนะนำที่ต้องมาเลยล่ะครับ เวลาเปิดปิดของทางร้าน เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาครับ โทรสอบถามหรือสั่งจองโต๊ะได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า สอง เก้า เก้า สอง หรือ ศูนย์ แปด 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 หก สี่ หก สาม แปด สาม ครับ หรือติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Fanpage ยียวนกลิ่นสวนไอดินได้เลยครับ
และอย่าลืมติดตามชมนะครับกับรายการชีพจรลงยางครับผมทุกวันศุกร์สัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สี่ของเดือนตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปทาง YouTube Channel ช่อง Roadx Thailand ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสามคนค่ะลูลินพี่โอแลและน้องเจนจ๋าต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะวันนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับบ๊ายบาย